สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาแล้ว เลิกงานมาแล้วจ้ะ มื้อนี้เลิกตะเว็นจ้ะ บาดนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำซับจ้ะ น้ำซับที่ว่าบ้านนี้มันผลไม้จักเขาเอิ้นว่าหมากอิหยังบุจ้ะ น้องสาวพ่อใหญ่ลาวเอามาให้หนูมื้อวานนี่บักหลายหนึ่ง ก็เลยสิเอามาต้ม ต้มเป็นน้ำ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นน้ำกระเจี๊ยบไปจั่งซี้นะจ้ะ บ้านหนูก็เลยว่า โอ้ มันหลายโพด มันบ่ คันเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็จักสิเอาจั่งใด ก็เลยสิ มื้อนี้เอามาต้มจ้ะ เอามาต้มเฮ็ดเป็นน้ำซับ น้ำกระเจี๊ยบ นี่ล่ะจ้ะ น้ำผลไม้เอาไว้ถ้ากินจ้ะ หนูต้มได้แล้ว ต้มได้แล้วล่ะหม้อหนึ่งจ้ะ แต่ว่ามันหลายจ้ะ หลายก็น่าสิน้ำตาลบ่พอ เบิ่ง ตาเสิบๆ พี่น้อง มาฮอดบ้านยังทันได้พักเลยจ้ะ มาฮอดบ้านยังทันได้พัก ลุย ลุยทั้งงานทั้งงานบ้าน สมชื่อแจ๋วอีหลีจ้ะ สมชื่อแจ๋วอีหลี บ้านนี้ก็สิต้ม เทื่อสิเสร็จแล้วพี่น้อง น้ำตาลก็สิบ่พอดอก เพราะว่าอันนี้ใส่น้ำตาลหลายจ้ะ ต้มไอ้น้ำ เพราะว่ามันส้มพี่น้อง ถ้าสมมุติไอ้เป็นอันนั้น คือหมากกระเจี๊ยบบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบบ้านเฮาก็ส้มเนาะ แต่ว่าถ้าเอามาต้ม ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ต้องน้ำตาลก็ต้องหลายจักหน่อยจ้ะ บาดนี้ก็สิต้มได้ น่าสิได้สองหม้ออยู่ดอกจ้ะ น่าสิได้สองหม้อ แล้วก็ไปซื้อน้ำตาลอีกจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งหนูสิได้หลายปานใด เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ตั้งห้าหกถุงจ้ะ ห้าหกถุง ถุงบักใหญ่นะจ้ะ เบิ่ง เอาไว้ เอาต้ม เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ ต้มไว้ถ้ากินจ้ะ ต้มไว้ถ้ากิน แต่ว่ากินหลายๆ ก็บ่ดีดอกพี่น้อง น้ำตาลหลายจ้ะ ไปเบิ่งจ้ะ โอ้ย เบิ่งตาหนูพี่น้อง ตาเสิบๆ เมื่อยจ้ะ <laughs> น้ำฟดบกๆ บกๆ แล้วพี่น้อง เนี่ยจ้ะ มันเป็น เขาเอิ้นอิหยังเนาะ หนูก็ลืมคาว จักหมากอิหยังดอกพี่น้อง จักหมากอิหยังดอก แต่ว่าถามว่ามีวิตามินหลายบ่ วิตามินหลายจ้ะพี่น้อง วิตามินหลายจ้ะ ต้มใส่ไอ้นั่นไว้กิน ช่วงหน้าหนาวจ้ะ หน้าหนาว อันนี้หนูต้มได้หม้อหนึ่งแล้ว นี่หม้อหนึ่ง แล้วก็หนูใส่น้ำตาลแล้วจ้ะ ใส่น้ำตาล อันนี้ก็ต้มหม้อหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลน่าสิบ่พอ หม้อที่สามจ้ะ เดี๋ยวสิได้พากันไปซื้ออีกอยู่ อากาศดีจ้ะสวีเดน อยู่ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดน้อจ้ะ ทางเมืองไทยเฮาจ้ะ อากาศเป็นจั่งใด โคโรนา หนูได้ยินข่าว หนูเบิ่งข่าว เบิ่งข่าวดู๋ดู๋จ้ะ ได้ยินข่าวว่าโคโรนากลับมาอีกแล้ว โอ้ย จะแม่นตาหนหวยเนาะพี่น้องเนาะ ยามใดสิเบิดเนาะ ป้องกันโตแหน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ทางเมืองไทยอยู่นี่หนูเฮ็ดงานหนูก็ป้องกันโตคือกันล่ะจ้ะ ใส่ไอ้หน้ากาก ถุงมือจ้ะ ล้างมือ ล้างมืออย่างดีพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะ ห่าลางเที่ยก็ป้องกันคัก ป้องกันคักๆ มันก็ห่ามีเล็ดลอดเนาะจ้ะ แต่ก็คือว่าล่ะ ป้องกันดีกว่าบ่ป้องกันจ้ะ พากันเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะ พากันดูแลสุขภาพเจ้าของจ้ะ ไปต้ม ลุย ลุยต่อจ้ะ เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว <laughs> เบิ่งหนูสิได้จักขวดจ้ะ พ่อใหญ่ลาวทาสี ลาวทาสีอยู่ทางนอกจ้ะ ทาสีอยู่ทางนอก เอ้า ฟดบุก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  จ้ะ อากาศดี ลาวก็เลยว่า เออ เดี๋ยวผมทาสีเด้อ ลาวหยุดงานคือกันจ้ะพี่น้อง ลาวบ่ได้เฮ็ดงาน เขาเอิ้นอิหยัง วันหยุด vacation จ้ะ vacation ลาวจ้ะ เสียง <laughs> ตึบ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 อยู่พุ้นจ้ะ หนูสิล้างขวด ล้างขวดแบบนี้จ้ะ ปกติอันนี้ซื้อมาจากไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ ปกติมันสิเป็นน้ำที่ว่าหนูเฮ็ดนี่มันเป็นน้ำจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่เฮาเอามาเฮ็ดเองจ้ะ ก็ปกติแล้วก็ซื้อ เขาเอิ้นว่า น้ำซับ น้ำซับ น้ำกระเจี๊ยบบ้านเฮาล่ะจ้ะ น้ำผลไม้บ้านเฮาล่ะ แต่ว่าเว้าถึงเอามาผสมน้ำแข็ง แล้วก็เอาผสมน้ำเพิ่มอีกจักหน่อยจ้ะ จั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็ขวดที่ว่าพวกหนูไปหาซื้อ ไปซื้อมากินล่ะจ้ะ
ว่าบาดนี้ผลไม้เฮามันออกแล้ว เฮาก็สามารถเฮ็ดเก็บไว้กินเองได้ เดี๋ยวหนูสิไปล้างขวด บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้จักขวดจ้ะ เสียงตูด เสียงหนูตูดกล้อง <laughs> ล้างมื้อนี้ได้จักสามสี่กระปุก สามสี่ขวดก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนูคือสิเฮ็ดบ่เบิดดอกมื้อนี้ เมื่อย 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 ไปเฮ็ดงานกลับมาก็บ่ได้พักพี่น้อง มื้อวานกลับมาก็มาตัดหญ้าหน้าบ้าน ตัดหญ้าหน้าบ้าน เอ๊ะ แปลกประหลาด ไอ้ขวดนี่มันคือเป็นสีจังซี่ จักห้าขวดก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ อีกประมาณในมื้อนี้หนูคุยนำพี่เพิ่นไอ้อยู่ในเมือง พี่เพิ่นไอ้ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่ ลาวไปเก็บ ลาวไปเก็บมือจ้ะ เอามือ บ่ได้เอาแนวตัก เพราะว่ามันสุกยังทันได้พร้อมกันจ้ะ มันสุกยังทันได้พร้อมกัน ก็เลยว่า ลาวเว้านำหนู พากันคุยกันไว้ ว่าอีกจักประมาณ 3-4 มื้อ 3-4 มื้อ พอดีละ ถ้าพ่อใหญ่บ่ได้ไปเฮ็ดงาน หนูสิให้พ่อใหญ่ไปถิ่มไว้ป่ากับพี่เพิ่น ไปเก็บ พากันนัดกันไปเก็บหมากแบ หมากบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันยังทันได้พอตักจ้ะ มันยังทันได้พอตัก แต่ถ้าสมมุติเฮาไปเก็บมือนะได้อยู่จ้ะ เก็บมือ หนูค้านพี่น้อง ค้านไปเก็บมือเทื่อสิได้ แต่ถามว่าถ้าคนไวเนาะ หนูเป็นคนช้าจ้ะ ถ้าคนไวก็จับ จับ จับ แต่ถ้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งที่สิให้สุกพร้อมกันอีหลีเนาะพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่ง ส่วนเลย ส่วนเลยน่ะ ได้ง่ายจ้ะ ม่วนจ้ะ แต่ถ้า โอ้ย หนูเว้านำพี่เพิ่น โอ้ย พี่หนูบ่ไหวดอก ถ้าสิให้หนูไปเก็บเป็นเม็ด เป็นเม็ด มันเม็ดน้อยๆนะจ้ะ เม็ดน้อยๆ เทื่อสิได้เทื่อละโล ตาย หนูปวดหลัง <laughs> จ้ะ ก็เลยนัดกันนำพี่เพิ่น นัดกันนำพี่เพิ่นว่าอาทิตย์หน้าสิไปตักแบนำกัน หมากบลูเบอร์รี่จ้ะ หมากบลูเบอร์รี่ แต่ว่าข้างบ้านหนูนี่คือจั่งหนู หนูว่าแม่นหนูลงวิดีโอไปแล้วชุดหนึ่งที่ว่าหนูถ่ายอยู่ข้างบ้านหนูเนาะจ้ะ อันนี้ก็ดก ดกคือกันจ้ะ แถวนี้ โค้งนี่ ดก หนูงึดหลาย ปีกายหนูบ่พ้อพี่น้อง มาปีนี้หนูไปเห็น ป๊าด หนูออนซอนหลายพี่น้อง ไอ้ อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็ถ้าบ้านเฮาก็ จุ่มหนึ่งน่ะ จุ่มหนึ่งถ้ามันสุกพร้อมกันพี่น้องคือสิแม่นกำกึกซึกพู้นล่ะ ส่วนคือสิดูส่วน เดี๋ยวยามใดที่หนูไปส่วนบักแบไปตักบักแบเดี๋ยวหนูเฮ็ดวิดีโอออกมาให้เบิ่งกันจ้ะ นั่นป่านั่นใหญ่เลาถ่ายวิดีโอมาให้หนูเบิ่ง เลาถ่ายเลาว่าเล็กๆเอ้ยว่าซั่นจะแม่นคักหล่าว่าซั่น คักหลายเลาไปจอบเบิ่งแล้วอันทางนั้นก็จอบซุมื้อคือกันจ้ะจอบบักแบเพราะว่าช่วงหน้านี้ก็เอาเว้าซื่อๆเนาะไอ้ มันก็คล้ายๆว่างานอดิเรกมีหน้านี้พอได้เนาะพอได้5ได้10เนาะจ้ะเนาะ หนูบ่รู้ว่า ทางเมืองไทยเราปกติไอ้คนไทยเราสิเฮ็ดวีซาเข้ามาเก็บหมากไม้บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าสิสามารถเข้ามาได้บ่บ่รู้ว่าเขาสิเปิดหรือบ่เปิดนะจ้ะ แต่ว่าปกติแล้วหนูก็อยากให้เขามาเก็บกันเพราะว่าบักแบหลายอีหลีพี่น้องจ้ะหลายอีหลียังว่า <laughs> ตอนซ่อนเดี๋ยวหลายบ่หลายเดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งมื้อรุ่นจ้ะ มื้อรุ่น <laughs> เดี๋ยวหนูไปต้มอันนั้นต่อก่อน มาโมมีแต่มาโมหลาย <laughs> จ้ะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้หนูสิต้มได้ จักขวดจ้ะ
โอ้ย กว่าสิเสร็จได้จักขวดเนาะได้7ขวด 7-8ขวดจ้ะเอาไปให้เพื่อนบ้านเอาไปให้ข้างบ้านนำจ้ะ เอาไปให้หมู่ข้างบ้านนำ โอ้ จักทุ่มบุพี่น้อง สิได้พักบาดนี้ล่ะจ้ะ <laughs> กว่าจะเสร็จ <laughs> จ้าพี่น้องไอ้เฮ็ดน้ำอันนั้นก็เสร็จแล้วจ้ะพอดีไอ้พ่อใหญ่เลาเอาน้ำที่ว่าหนูเฮ็ดมื้อนี้น่ะจ้ะเอาไปให้หมู่ข้างบ้าน เลาชวนไปนำหนูบ่ไปหนูบอกว่าโอ้ยคุณฉันไปนำบ่ได้ดอกเธอไปโลดว่าซั้นเมื่อยพี่น้องเบิ่งตาเสิบๆสิหลับแล้วจ้ะ สิหลับแล้วบ่ไหวบ่ไหวจ้ะ จ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวสิได้ไปพัก นี่ก็3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง3 ทุ่มกว่าแล้วอากาศข้างนอกก็ไอ้ ยัง อิหยังก็เขาเอิ้นว่ามีฟ้ามีอันนี้อยู่บ่ยังบ่มืดจ้ะไอ้หน้านี้มัน ตะเว็นมันบ่อิหยังก็เขาเอิ้นว่ามันบ่มืดนะจ้ะ เขาเอิ้นอิหยังก็ฮึ ไอ้กลางคืน กลางคืนน้อยกว่ากลางเว็นจ้ะ ยามนี่จ้ะ แต่ยามหิมะนะ ยามหิมะนะ อิหยังก็ยามเว็นน้อยกว่ายามคืน ประมาณนี้ หนูจักหนูเว้าถูกหรือเว้าผิดจ้ะ โอเคจ้าพี่น้อง คลิปนี้หนูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็หนูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าหนูสิพาเข้าไปตักบักแบจ้า เข้าไปตักบัก อิหยังก็ บลูเบอร์รี่จ้ะ เดี๋ยวหนูสิพาเข้าไป เพราะว่านัดกันกับพี่เพิ่นอยู่ในเมืองอยู่ สิให้พ่อใหญ่ไปส่งเข้าป่าจ้ะ มื้อใดหนูบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักแบว่ามันสิดกขนาดใดจ้ะ มาเด้อ ไทบ้านเฮาจ้ะ พากันมาหาเก็บบักแบเด้อจ้ะ บักแบดกดกจ้ะ ปีนี้ <laughs> เดี๋ยวหนูสิตักบักแบไปอ้างจ้ะ โอเคค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็รักษาสุขภาพพร้อม หนูได้ยินข่าวอยู่เรื่องโคโรนา โควิด-19 กลับขึ้นมาอีกแล้ว พากันรักษาตัว ป้องกัน ใส่หน้ากาก ล้างมือ ทำความสะอาดมือทุกครั้งจ้ะ กะมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ อยู่ทางนี้หนูเฮ็ดงานหนูก็รักษาตัวเจ้าของอยู่จ้ะ ระวังกันเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า คลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้กันจ้ะ บ๊ายบายจ้า